สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่ช่อง Emmies Horo นะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปเลือกไพ่กับหัวข้อ ภายใน หก เดือนนี้คุณจะได้สละโสดหรือไม่นะคะ มีมาให้เพื่อนๆทั้งหมด สาม กอง ให้เวลาเพื่อนๆอธิษฐานจ้า หลายๆท่านน่าจะเลือกกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เอมี่จะเริ่มจากกองทางด้านนี้เรียงมาแบบนี้เหมือนเดิมเลย แน่นอนว่านี่คือการดูดวงแบบภาพรวมไม่ใช่ดวงของคุณคนใดคนหนึ่งดังนั้น ใช้วิจารณญาณกันด้วยกันแล้วกันไปเริ่มฟังกันเลย กองที่หนึ่งนะคะ มาดูกันค่ะว่าเพื่อนๆที่เลือกกองที่หนึ่งน้องกระต่ายนี้ ภายในหกเดือนนี้ค่ะ คุณจะได้สละโสดไหมลองดูค่ะ ภายในหกเดือนนี้คุณจะได้ แนวโน้มในการสละโสดของคุณเป็นอย่างไรคะ โอ้ โถ ไม่เป็นไร ไม่ต้องเครียด เพราะเราไม่ได้เลือกกองหนึ่งกันอยู่คนเดียวถูกป่ะ ไหนเพื่อนๆที่เลือกกองที่หนึ่งมา คอมเมนต์ซิ แชร์พลังงานซิ ว่ามีกี่ กี่สิบคนนะคะ ดูสิ อ่า แนวโน้มในการสละโสดของคุณจริงๆแล้วมันคือค่อนข้างแบบเหนื่อยเหมือนกันเนาะในเรื่องความรักของเพื่อนๆกองนี้นะคะ เป็นเพราะว่าคุณอาจจะมีเรื่องที่คุณแบบคิดนะ แล้วก็ตรึกตรองอยู่เนิ่นนาน มันเหมือนคุณลืมอะไรก็ไม่ได้ ลืมอดีตก็ไม่ได้ ลืมความโสดของตัวเองก็ไม่ได้ แนวโน้มในการสละโสดของคุณมันก็เลยดูเหมือนเป็นปัญหาเป็นภาระอย่างหนึ่งที่คุณจะต้องแบกรับเอาไว้ และอีกอย่างหนึ่งคือเรามองว่าเพื่อนๆกองนี้ค่อนข้างแบบบ้างานอะพอคุณบ้างานก็เลยอาจจะเป็นคนหนึ่งที่ชอบแบกทุกอย่างไว้กับตัวเอง มันก็เลยทำให้คุณเหนื่อย พอเหนื่อยคุณก็เลยไม่มีเวลาให้กับความรักความสัมพันธ์นะคะ ดังนั้นลองดูหน่อยค่ะที่คุณยังโสดอยู่ตอนนี้ และทำให้คุณรู้สึกยังไม่สามารถสละโสดได้จริงๆ มันเป็นเพราะอะไร คือเราว่าคุณชอบ เจอ คือเราว่าคุณชอบคนที่มันแตกต่างจากคุณมากๆ พอเป็นอย่างนั้นปุ๊บเนี่ย คุณไม่ได้เปลี่ยนไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตก็ไม่เจอ งงป่ะ เหมือนคุณอะไม่ชอบอะไรแบบเดิมๆนะ ไม่ชอบอะไรที่อยู่ในสังคมเดียวกัน เพื่อนกัน เติบโตมาด้วยกันอย่างเงี้ย คุณไม่เอาไม่ชอบ แต่ว่าคุณยังใช้ชีวิตอยู่แบบเดิมอะค่ะ มันก็เลยทำให้คุณสละโสดไม่ได้ ความสัมพันธ์หรือความรักความโสดของคุณเองมันก็เลย บางครั้งมันก็เลยดูเหมือนเป็นเรื่องแบบ ทั่วๆไปนะคะ เป็นเรื่องทั่วๆไป เช่นว่า เออ มีก็ได้ไม่มีก็ได้ อ่า แต่ว่าถ้าไม่มีงานทำฉันจะเครียดกว่านี้อีกนะ เอมมี่ อารมณ์นั้น ที่แนวโน้มมันสละโสดไม่ได้ สิบคทาค่ะ คุณแบกอะไรอยู่คะ ชอบใช้ชีวิตคนเดียวนะ ไม่ชอบให้ใครมารู้ว่าเราคิดอะไรอยู่ แปดดาบล่ะคะ เป็นคนที่คุยได้ แต่ว่าพัฒนายาก มันเลยยิ่งทำให้คุณรู้สึกว่า เออ กลัวเขาเปลี่ยนไป หรือกลัวเราเปลี่ยนแปลงอะไรแบบเนี้ย ความสัมพันธ์ของคุณมันก็เลยค่อนข้างคาราคาซัง และสิบดาบล่ะคะ ควีนคทา เป็นพวกแบบช่างเลือกเนาะ พอเราเป็นพวกช่างเลือกเนี่ย มันก็เลยยิ่งทำให้คุณ เหมือนแบบถ้า ไม่ตรงใจอ่ะก็ ไม่เอานะคะแล้วก็อาจจะเป็นคนที่ชอบไปแบบเปรียบเทียบนะกับรักครั้งเก่าหรือกับคนนู้นคนนี้ก็ได้มันเลยยิ่งทำให้ การแนวโน้มในเรื่องของการสละโสดของคุณมันไม่เด่นเลยจริงๆทำอย่างไรเพื่อให้คุณสละโสดได้ดีคะ หรือทำอย่างไรให้แนวโน้มมันดีขึ้นดีเอมมี่นะคะเปลี่ยนค่ะ การเปลี่ยนในที่นี้ไม่จำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนงานย้ายบ้านไม่จำเป็นนะเปลี่ยนการใช้ชีวิตเล็กๆน้อยๆเมื่อกี้บอกแล้วเห็นปะคือคุณแบบ ยึดติดอะอยู่กับอะไรเดิมๆแล้วคุณไม่ชอบอยู่แล้วถูกปะดังนั้นสิ่งที่จะทำให้คุณสละโสดได้ก็คือการเปลี่ยนค่ะหรือการวางแผนจัดการชีวิตให้มันดีขึ้นการเดินไปข้างหน้าการไปสนใจในสิ่งที่คุณรู้สึกว่าฉันชอบนะคะเช่น คุณบอกว่าคุณชอบคนเล่นกีฬาแทนที่คุณจะไปวาดภาพคุณก็มาเล่นฟิตเนส get ไหมหรือคุณก็อาจจะไปสนามกีฬาเพิ่มเติมเหมือนให้คุณเปลี่ยนไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตของคุณสักเล็กน้อยแล้วก็เป็นการเปลี่ยนเพื่อไปสู่เป้าหมายของคุณด้วยนะคะดังนั้นกองนี้อาจจะต้องรู้เลยว่าการที่คุณเลือกเยอะเนี่ย เลือกอะไร เนาะคุณเลือกอะไรอยู่ ถ้าคุณรู้ว่าคุณเลือกเยอะเราเลือกอะไรอยู่แล้วคุณรู้นะว่าคนคนนั้นน่ะจะหาได้จากไหนหรือจะเจอได้จากไหน แล้วคุณก็ไปอยู่ตรงนั้นก็มีโอกาสที่การสละโสดของคุณมันง่ายขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะอย่างน้อยง่ายขึ้นก็ดีใช่ปะทีนี้ลองดูจากไพ่ค่ะแล้วก็ต้องมั่นใจในตัวเองมากขึ้นด้วย ทำไมไพ่ถึงอยากให้คุณมั่นใจในตัวเองมากขึ้นคะเป็นเพราะว่าคือคนแบบเราๆเนี่ย <laughs> คนแบบคุณนะคะ มันเหมือนกับถ้าคุณ พร้อมหรือว่ามั่นใจในตัวเองอะฉันเฉิดฉายฉันเชิด มันจะยิ่งทำให้คุณดึงเสน่ห์บางอย่างของคุณออกมาใช้ได้ง่ายขึ้น นะ ลองดูค่ะว่าที่หกเดือนนี้ยังไม่มีแนวโน้มสละโสดย้ำไปค่ะเป็นเพราะอะไร คุณ คุณเป็นคนหล่ออ่ะแบบไม่ไม่ใช่คนคือคุณเป็นคนแบบดูเป็นตัวเองสูงมากๆแล้วคุณก็ไม่ใช่คนที่จะขวนขวายเดินออกไปหาใครสักคนหนึ่งด้วยนะคะแล้วคุณก็ อาจจะคิดว่ามันไม่มีใครที่จะ ชอบเราได้หรอกหรือ จะมีใครที่โสด มาถึงเราหรออารมณ์เนี้ยมันเลยทำให้คุณค่อนข้างดูเหมือน friendly ดูเหมือนคุยเก่งอะแต่คุณค่อนข้างมีกรอบป้องกันตัวเองสูงมากๆแล้วก็เป็นคนที่อยู่แต่ในชีวิตของสังคมเดิมๆนะอันนี้ยิ่งเป็นปัญหาเลยที่ทำให้คุณน่ะสละโสดไม่ได้สักที ความรักที่เหมาะกับคุณนะคะ ต้องเป็นคนที่ไม่ คือต้องเป็นคนที่ระมัดระวังตัวเองนะคะแต่ว่ามีความเป็นผู้ใหญ่เด็ดขาด ต้องเป็นคนที่อาจจะโฟกัสในเรื่องของการหาเงินด้วยนะคะแล้วก็พร้อมที่จะให้เวลาทั้งคุณและเขา เราเลยคิดว่านะคะในหกเดือนนี้คุณอาจจะยังไม่สละโสด ลองถามเพิ่มค่ะว่าแล้วจะมีคนเข้ามาทำให้เราหวั่นไหวไหม อืม คือ The Fool The Magician นี่คือถ้าคุณไม่คุยเองอ่ะ มันก็ไม่มีโอกาสเลยอะค่ะ คือคุณมีเสน่ห์นะ แต่ขี้เบื่อโลเลเนาะ ถ้าถามว่าจะมีคนเข้ามาคุยไหมก็อาจจะเป็นแค่เพื่อนๆกัน ดังนั้นถ้าเกิดคุณไม่สามารถที่จะเปิดใจให้กับเพื่อนหรือคนใกล้ชิดได้ ลองไปหาเพื่อนในสังคมใหม่ๆ แล้วลองคุยดูซิ The Magician เข้ามาด้วยนะคะ ก็ต้องบอกว่าความรักของคุณเวลาจะเกิดขึ้นน่ะ มันจะเกิดขึ้นแบบงงๆ มันจะเกิดขึ้นแบบที่คุณไม่ทันรู้ตัวว่าคุณชอบเขาหรือเขาชอบคุณนะ แล้วก็อาจจะเกิดขึ้นจากรักทางไกลได้ด้วย ทีนี้อิทธิพลไพ่แปดถ้วยที่ขึ้นมา เวลาคุณคุยกับใครอ่ะ หรือคุณชอบใครจริงๆ หรืออยากจะสานสัมพันธ์กับใครมันไม่ต่อเนื่อง พอมันไม่ต่อเนื่องเป็นเพราะว่าคุณคิดไปเองกังวลไปเอง เพราะอย่าลืมนะว่าคุณมีอิทธิพลของแปดดาบกับสิบดาบที่อยู่ตรงนี้ มันเลยยิ่งทำให้เรามองเห็นเลยค่ะว่า ความรักสำหรับคุณมันคือความทุกข์อ่ะ มันคือปัญหา มันคือสิ่งที่คุณไม่คุ้นชิน ความรักเลยอยากบอกว่าถ้าไม่ลองคุยแล้วเธอจะรู้หรอว่าเธอควบคุมมันได้หรือเปล่า ถ้าไม่ลองคุยแล้วเธอจะรู้หรอว่ามันจะทำให้เธอไม่มีความสุขจริงไหม คือเหมือนพลังงานไพ่อะค่ะบอกว่าอยากให้คุณลองคุยดูว่าคุณจริงๆแล้วคุณสามารถ manage ควบคุมและจัดการมันได้นะ แล้วคุณก็จะสามารถมีความสุขได้ เพราะว่ามีคนพร้อมที่จะให้ความสุขกับคุณ เธอแค่สนุกไปวันๆ มีความสุขไปวันๆไม่ได้หรอ หรืออาจจะเวลาเจอปัญหาเจอเรื่องอึดอัดใจหรือเจอสิ่งที่มันแบบไม่ชอบใจอ่ะ เธอเก็บไว้ได้ไหม หรือเธอลองมองให้มันผ่านไปได้ไหมนะคะ มันไม่ใช่ทุกคนจะเพอร์เฟกต์หรือสมบูรณ์แบบทุกเรื่อง อันนี้มันเป็นสิ่งที่คุณต้องปรับตัว แต่ถ้ากลับมาที่คำถามว่าภายในหกเดือนนี้คุณจะได้สละโสดไหม ไม่นะคะ หนึ่งใบให้กับเพื่อนๆที่เข้ามาเลือกกองนี้นะคะ หนึ่งใบที่ไพ่อยากจะให้คุณ <laughs> คิงถือถ้วยแม่เจ้านะคะ จริงๆพลังงานของคิงถือถ้วยเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบ เอ่อ เป็นห่วงเป็นใยนะคะ เอ่อ ดูแลได้ คุยได้ แต่ว่าไม่ได้อยากจะทำอะไรเนาะ ไม่ได้อยากจะสานสัมพันธ์ ไม่ได้อยากจะพยายาม ไม่ได้อยากจะเอาใจใส่ นี่เลยอาจจะเป็นผลผลพวงนะคะ ที่คุณยังสละโสดไม่ได้ ก็อาจจะเป็นอิทธิพลที่คุณยังคงแบบ เอ่อ เชื่อมั่นในตนเองอยู่แต่ในสังคมเรื่องราวเดิมๆของตัวเอง นั่นแหละนะ ก็พยายามไปปรับตรงนี้ซะ แม้ว่าหกเดือนนี้ยังสละโสดไม่ได้ แต่อย่าลืมนะคะ คุณยังมีอีกหกเดือนข้างหน้า อีกปีข้างหน้า อีกสองปีข้างหน้า ที่ยังทำให้คุณมีความหวังได้อยู่ ยังไงคุณก็จะมีเอมมี่เป็นกำลังใจให้อยู่ตรงนี้ ใครเลือกกองนี้นะคะ ยังไงเอมมี่แนะนำแล้วกันเนาะ ให้เพื่อนๆลองไปทำกิจกรรมอะไรที่มันแปลกใหม่มากขึ้น แล้วถ้าคุณได้ มี feeling ที่มันเปลี่ยนไปกลับมาคอมเมนต์บอกเอมมี่หน่อยเก็บสถิติกัน และถ้าเกิดคุณดูคลิปนี้แล้วมันตรงนะคะ บอกได้เลยว่าคุณแทบไม่ต้องดูดวงส่วนตัวเลย ส่งหัวข้อที่คุณอยากรู้มาก็ได้เช่นกัน เป็นกำลังใจให้กับคนโสดทุกคนที่ในหกเดือนนี้ก็อาจจะยังโสดอยู่นะคะ ก็ คุณมีเพื่อนเยอะไม่ต้องห่วงใครเลือกกองนี้ มาเฉลี่ยมาหารกันซิว่าจะมีกี่คนเดี๋ยวมาเริ่มนับกันเลยดีกว่า สวัสดีค่ะ กองที่สองนะคะ มาดูกันค่ะว่าเพื่อนๆที่เลือกกองที่สองนี้ภายในหกเดือนนี้ คุณจะได้สละโสดไหม แนวโน้มและภาพรวมนะคะ อย่าซีเรียส อย่าเครียด อย่ากังวลมากเกินไป เราอยู่ได้ด้วยความหวังด้วยกำลังใจ อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์มาด้านล่างด้วยเช่นกัน นี่คืออะไรก่อนอาขยะเหรอเอมมี่ ภายในหกเดือนนี้ค่ะ เพื่อนๆกองนี้คุณจะได้สละโสดหรือไม่นะคะ อืม อืม บางทีการถอนหายใจก็เป็นเหมือนกับหนึ่งคำตอบที่อยากจะบอกทุกคน เสียงอาจจะเหน่อนิดนึงนะคะวันนี้ โอเค คือบอกก่อนนะ คุณอะบ้าเงิน บ้างาน คือคุณอะเป็นคนแบบว่า เอ่อ มีเงินได้ เก็ตไหม คือคุณไม่ได้เหมาะกับการมีแฟน คุณเหมาะกับการมีเงิน อาจจะมีเงานิดนึงนะคะ ต้องขออภัยนิดนึงเนาะ คือต้องบอกก่อน กองเนี้ย ถ้าถามว่าจะได้สละโสดไหมในหกเดือนนี้ยากนะคะ แต่มันไม่ได้ยากจนถึงขนาดที่ไม่มีโอกาสนั้นนะ มันเป็นการที่แบบเหมือนคุณไปสนใจเรื่องอะไรบางอย่างมากๆอะ และเรื่องนั้นน่ะ มันมีใครสักคนหนึ่งที่ทำให้คุณสนใจไปด้วย แต่การพัฒนาความสัมพันธ์ถึงขั้นเป็นแฟน หรือการสละโสดเนี่ยมันไม่เด่นเลย เพราะอิทธิพลของแปดดาวกับแปดเหรียญนี่แหละ ที่ทำให้คุณเลือกที่จะทำอะไรแบบเคยชินแบบเดิมๆนะคะ เลยลองดูหน่อยค่ะว่าแล้วไอ้แปดดาบที่มันขึ้นมาตรงเนี้ย สิ่งที่มันดึงคุณเอาไว้หรือว่า ปิดกั้นคุณเอาไว้อะมันคืออะไร แปดดาบที่ขึ้นมาคือเพื่อนคือสังคมของคุณ ที่ดูแล้วนะ เหมือนกับต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองเสมอ หรืออีกแง่หนึ่งก็คือคุณอยากที่จะทำให้ตัวเองเป็นที่ยอมรับของคนรอบข้างก็ได้ มันเลยทำให้การสละโสดหรือการมีแฟนมันไม่ใช่เรื่องจำเป็นสำหรับคุณ แต่เราคิดว่าในเดือนนี้นะคะ ในช่วงแล้วกันนะ ในช่วงจังหวะ หนึ่งถึงสาม เดือนนี้ น่าจะมีโอกาสแล้วกันที่คุณจะมีคนคุย ซึ่งจะพัฒนาไปถึงหกเดือนได้นะ ที่ดูแล้วคุณยังโฟกัสเรื่องเงินอยู่นะคะ เพราะมันเป็นแปดเหรียญก็บอกได้เลยว่า เออ คือเงินในบัญชีอะ not everything จริงๆ อิทธิพลแปดเหรียญนะคะ เหมือนเงินทำให้คุณมีความสุขใช่ไหม คือทุกคนแหละ มีเงินก็มีความสุขถูกไหม เงินน้อยเงินมาก ขอให้มีฉันก็มีความสุขแล้วนะคะ คือไพ่ก็บอกแล้วว่า อันนี้คือ คิงดาบเนาะ คือเหมือนกับการใช้ชีวิตแบบด้วยการมีเงินนะคะ หรือว่ามีโอกาสในเรื่องของความมั่นคง มันทำให้คุณรู้สึกมั่นใจในตัวเอง แล้วคุณก็รู้สึกว่ายิ่งคุณมั่นใจในตัวเองอะสิ่งนั้นอาจจะยิ่งทำให้คุณพร้อมที่จะมีใครสักคนหนึ่งได้นะ แต่แค่ในสถานการณ์ณวันนี้ตอนนี้เนี่ย คือเพื่อนๆที่เข้ามาเลือกกองนี้เราคิดว่าคุณน่าจะมีคนคุยในหกเดือนนี้ แต่อาจจะยังไม่ถึงขั้นที่จะสละโสดนะคะ คุณเป็นคนโสดแบบไหนคะเนี่ย แอบดูซิ <laughs> โสดแบบเปลี่ยนไปเรื่อยนะ โสดปกติมากเลยโสดเขาเรียกว่าอะไรนะโสดตามเรื่องตามราวเออจะบอกว่าเราเป็นคนโสดตามเรื่องตามราวก็ได้นะคะคุณเป็นคนโสดแบบที่ มี มีความเคยชินบางอย่าง คุณเป็นคนโสดแบบที่มีเรื่องเจ็บปวดใจแล้วว่าคุณน่าจะมีคนบางแบบอะที่คุณไม่เอาเลยแต่อีกคนแบบนั้นเนี่ยนะก็จะเข้ามาในชีวิตของคุณบ่อยเหลือเกินนะคะมันก็อาจจะยิ่งทำให้เพื่อนๆที่เข้ามาเลือกกองนี้รู้สึกว่าเออทำไมฉันถึงไม่สามารถตัดออกไปจากกลุ่มคนกลุ่มนี้ได้มั้งได้บ้างอารมณ์นี้ถ้าดูว่าคุณเป็นคนโสดแบบไหนโสดแบบที่มีเพื่อนมีสังคมมีคนรอบข้างอยู่แล้วนะคะดูแล้วไม่ได้แบบเดือดเนื้อร้อนใจอะไรสิบดาบคือมันเป็นการโสดเหมือนที่คุณยอมรับตัวเองอะว่าคุณโสดแล้วมันเป็นอิทธิพลของไพ่ The Star ด้วยก็คือคนรอบข้างของคุณก็อาจจะโสดด้วยหรือว่าเพื่อนส่วนใหญ่ของคุณเองก็อาจจะโสดด้วยมันก็เลยทำให้คุณมีเพื่อนนะหรืออาจจะมีคนที่ทำให้คุณไม่ได้รู้สึกเหงาหงอยอะไรแบบนั้นนั่นเองนะคะมันก็เลยทำให้คุณโสดแบบเออฉันมีเพื่อนฉันมีอะไรทำอะมันก็เลยแบบชิลๆสบายๆมากกว่า โสดแบบรอจังหวะได้รอคนที่ใช้ได้ประมาณนั้น และคนที่จะเข้ามาเนี่ยค่ะ ใครคะ ที่บอกว่าจะมีใครสักคนหนึ่งเข้ามาให้เราได้กุ๊กกิ๊กเนี่ยใคร มองว่านะคะอาจจะเป็นคนที่เคยรู้จักกันแล้วก็ห่างหายกันไป นะหรือบางคนเนี่ยอาจจะเจอแล้วแล้วก็เขาไปแล้วนะคะแล้วก็เราอาจจะเพิ่งรู้ว่าอ้าวตอนนั้นคือเขาเข้ามาชอบเราเหรอเออเขาสนใจเราเหรอประมาณนี้ก็ได้นะทีนี้ทิศทางไพ่เหมือนกับว่าแปดถ้วยคือคนที่ ไม่ใช่สเปคคุณนะคะไม่ใช่รูปแบบที่คุณต้องการ เขาอาจจะมีดีอะไรบางอย่างที่เราสนใจเนาะแต่เขายังไม่ใช่สไตล์ที่เราชอบเช่นเขาอาจจะทำอาชีพที่เราประทับใจก็ได้แต่ว่าเขาอาจจะตัวสูงเกินไปนะเราเลยไม่ชอบนะเพราะเราชอบคนตัวเล็กอารมณ์นี้ แปดถ้วยที่ขึ้นมาบอกได้เลยค่ะว่าเจอได้จากการเดินทางไกลไปงานมงคลไปงานสัมมนาไปอะไรที่ทำให้ Beyond ดีขึ้นอารมณ์เนี้ยเช่นไปเรียนนะคะไป ประชุมนะหรือว่าไปแข่งขันนะมีการชิงดีชิงเด่นอะไรนิดนึงเนี่ยคุณจะเจอเขาในที่แบบนี้หรือไปงานแต่งงานก็ได้นะคะเพราะว่ามีการแข่งโยนดอกไม้อ่าอาจจะเราเป็นหนึ่งในนั้นหรือ หรืออาจจะเห็นใครสักคนหนึ่งแล้วก็ถูกชะตาต้องใจในงานแต่งก็ได้เช่นกันเนาะ ทีนี้ที่คุณยังไม่ได้สละโสดในหกเดือนนี้ค่ะ มันเป็นเพราะอะไรกันคะ คุณอะแบบเป็นคนละเอียดถี่ถ้วนเนาะแล้วก็เป็นคนที่มีความสุขได้ด้วยตัวเอง อิทธิพลไพ่มันก็เลยเหมือนกับว่าคุณไม่เหงาอะไม่เหงาจนแบบจนถึงขนาดที่ฉันต้องการใครสักคนหนึ่งมาอยู่เคียงข้าง คือถ้าเกิดคุณมีปัญหาเรื่องนี้คุณก็รู้ว่าคุณจะคุยกับใครหรือถ้าคุณต้องการการปรึกษาเรื่องนี้คุณก็รู้ว่าคุณจะต้องคุยกับใคร connection คุณดีนะคะ มันก็เลยอาจจะทำให้คุณยังโสดอยู่ เพราะว่าไม่จำเป็นต้องพึ่งพาหรือว่าไม่จำเป็นที่จะต้องมีใครสักคนหนึ่งอยู่ข้างๆตรงนี้ อีกแง่หนึ่งคืออะไรคุณเป็นคนละเอียดจับผิดเก่ง ดังนั้นเวลาคุณเจอใครสักคนหนึ่งที่จะเข้ามาหลอกคุณหรือเข้ามาแบบทำอะไรในสิ่งที่มันผิดเพี้ยนไป คุณก็จะรู้สึกแบบว่าอีหยังอ่ะ คนนี้คืออะไรอ่ะ ฉันรู้ทันเธอนะ อารมณ์นี้นะคะ มันก็เลยยิ่งทำให้คุณค่อนข้างมีมาตรวัดในเรื่องของความสัมพันธ์แบบสูงนิดนึงเนาะ ทุกคนก็เลยจะต้องมาเป็นเพื่อนก่อน แล้วพอมาเป็นเพื่อนก่อนปุ๊บ การมาเป็นเพื่อนคุณก็ไม่สามารถที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณได้อีก อ่ะ มันก็จะทบลูปกันไปนะคะ ว่าคุณก็จะสละโสดไม่ได้เสียที แล้วค่ะ แล้ว หก เดือนนี้ค่ะ ที่คุณยังไม่ได้สละโสด ลองแอบดูสิคะว่า เมื่อไหร่ล่ะคะ ที่จะได้สละโสด ถ้าดูจากไพ่คร่าวๆนะคะ เรา บวกลบคูณหารมาให้แล้วนะ น่าจะไม่เกินปีครึ่ง อ่า กองนี้นะคะ สัญญาได้ไหมว่าจะจำคลิปนี้เอาไว้นะ หรือจดเอาไว้ในวันที่คุณเลือกไพ่กองนี้นะคะ ถ้าในช่วงหนึ่งปีครึ่งนะ คุณมีแฟนหรือได้สละโสด ไม่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามแหละ แต่อยู่ในช่วงหนึ่งปีครึ่งหลังจากนี้ กลับมาเม้นบอกกัน หรือจำเอมมี่ไว้ก็ได้ แล้วก็มาพูดคุยกันละกันนะคะ เป็นการเก็บสถิตินะ เออ มาบอกกันหน่อย ว่าเอมมี่เคยบอกในคลิปนี้ อะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็คุณจะมีได้เมื่อ คุณ ได้ในสิ่งที่คุณต้องการแล้วอะค่ะ เช่นคุณอยากซื้อบ้าน คุณได้บ้าน คุณก็เลยมีแฟนได้นะ คุณอยากเติบโตในที่ทำงาน คุณอยากทำธุรกิจส่วนตัวให้สำเร็จ คุณได้ในสิ่งนั้น คุณก็จะคิดเรื่องแฟน นั่นแหละ และแฟนคุณเอง การสละโสดของคุณเองจะมาพร้อมกับความเพียบพร้อมในบางเรื่องนะคะ เช่น ดีในเรื่องงานเลย แล้วก็ความรักก็ดีด้วย ดีในเรื่องของการเงิน ความรักคุณก็ดีด้วย แบบนี้เลย อืม ไพ่อยากแนะนำอะไรให้กับเพื่อนๆกองนี้บ้างนะคะ ลองดูคำแนะนำจากไพ่ รอหน่อยเธอ นะ ตอนนี้คนที่มันเหมาะสมกับเธอบางทีเขาอาจจะทิ้งเธอไปแล้วก็ได้ เธอได้แต่มองกลับไปยังอดีต เอามันมาเป็นบทเรียน แต่นะคะ คิดได้เลยค่ะ ว่าเดี๋ยวจะมีคนมาช่วยคุณ แม้ว่าคุณจะนิ่งเฉยไม่ได้สนใจเรื่องความรัก แต่ในสองเดือนถึงหกเดือนนี้ มันจะเป็นจังหวะแล้วกันนะ สองเดือน สี่เดือน และหกเดือนหลังจากนี้ จะมีเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้นที่ทำให้คุณได้คุยกับใครบางคน อาจจะเป็นคนในอดีตก็ได้ หรืออาจจะเป็นการเข้าไปสังสรรค์กับเพื่อนเก่าสังคมเก่าของคุณเองก็ได้ จังหวะนั้นแหละค่ะที่จะทำให้ มีพลังงานบางอย่างที่เปลี่ยนความคิดของคุณเอง แต่การรอของคุณในตอนนี้มันไม่ได้รอแบบรอไปเรื่อยๆนะ แต่มันเป็นการรอแบบมีความหวัง เราบอกคุณแล้วนะคะ ในหกเดือนนี้คุณอาจจะมีคนคุย อาจจะมีคนเข้ามาทำให้คุณรู้สึกแบบ อุ๊ย ฉันกำลังจะได้สละละ แต่ว่ามันยังแบบสละได้ไม่สุดอะ แต่ในปีครึ่งนี้คุณสละได้แน่นอน อิทธิพลไพ่ชัดเจนนะคะว่า รออีกสักนิดนะ คนที่เหมาะสมกับคุณน่ะ เขาไปเจียระไนตัวเองก่อน แล้วเดี๋ยวเขาจะมา เผชิญหน้ากับคุณเอง นะคะ ดังนั้นถ้าเกิดมีใครสักคนหนึ่งเข้ามาคุยกับคุณ แนะนำอย่างเดียวค่ะ The Magician คือการที่คุณเอาเสน่ห์ของคุณออกมาใช้ ซึ่งเขาจะรู้ได้เมื่อคุณพูด เมื่อคุณทำการแบบ action ออกมา ถ้าเกิดมีใครสักคนหนึ่งเข้ามาในชีวิตของคุณแล้ว แม้ว่าคุณจะแบบหาเงินนะ มุ่งมั่นในการหาเงินทำงานเต็มที่เลย แม้ว่าคุณจะปิดใจ แต่ขออย่างเดียวค่ะ คุยกับเขาหน่อย นะคะ คุยในเรื่องที่คุณชอบ หรือคุยคุยในเรื่องที่คุณสันทัดก็ได้ ไม่จำเป็นที่จะต้องไปคุยแบบตามใจเขา และลองดูเลย เรามั่นใจมากๆเลยว่าคุณมีแนวโน้มสูงมากๆเลยที่จะได้เจอคนที่แบบใช่เหมาะสม แล้วก็พัฒนาความสัมพันธ์กันได้ แล้วมันก็ได้จริงๆอ่ะ อืม นี่เราลุ้นไปกับเพื่อนๆเลยนะ คือหกเดือนนี้อาจจะยังสละโสดไม่ได้ แต่แปดถึงหนึ่งปีครึ่งเนี่ยไม่แน่นะคะ ยังไงเอมี่เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆที่เข้ามาเลือกกองที่สองด้วยนี่ลุ้นไปด้วยเลยนะเนี่ยขนลุกเลยอะคือถ้าคุณมีจริงๆนี่คือแบบพลังงานเราตรงกันมากๆ คุณแทบไม่ต้องมาดูดวงส่วนตัวกับเอมี่เลยนะคะ ยังไงก็คาดหวังแล้วกันเนาะ คาดหวังว่าเพื่อนๆจะเปิดใจให้กับใครสักคนหนึ่งที่กำลังจะเข้ามา เพราะเขาเป็นเวอร์ชันที่ดีกว่า เขาในอดีตแล้ว หรือว่าในสถานการณ์ตอนนี้คุณก็เป็นเวอร์ชันที่ดีขึ้นมากกว่าในอดีตแล้วนะคะ ยังไง เคารพตัวเองให้มากๆ แล้วก็มั่นใจซะว่าคุณพร้อมแล้วแหละที่จะมีใครสักคนหนึ่งเข้ามาดูแล take care แล้วก็ห่วงใยคุณ เหมือนที่เอมมี่เป็นกำลังใจให้คุณอยู่ตรงนี้ กับเพื่อนๆกองสองทุกท่านด้วยนั่นเอง เป็นกำลังใจให้กับชาวกองสองใครเลือกกองนี้อย่าลืมมาคอมเมนต์เก็บสถิติกับ Emmies Horo นะคะ สวัสดีค่ะ กองที่สามนะคะ ใครเลือกกองที่สามนี้มาดูกันสิคะว่าภายในหกเดือนนี้คุณจะได้ สละโสดหรือไม่แน่นอนนะคะ ย้ำอีกรอบว่านี่คือการดูดวงแบบภาพรวมไม่ใช่ดวงของคุณคนใดคนหนึ่งดังนั้น ใช้วิจารณญาณอย่าซีเรียสเกินไป หกเดือนนี้ค่ะ กองที่สามนี้แนวโน้มภาพรวมจะได้สละโสดไหม เอาละสิ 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 ไม่ได้ให้มันรู้ไป เออ อันเนี้ยสละโสดได้แบบเป้งๆกันเลยนะคะ คือด้วยอิทธิพลไพ่เนี่ยมันค่อนข้างชัดเจนนะหนึ่งเหรียญที่ขึ้นมาใบแรก มีโอกาสสูงมากๆเลยค่ะว่าคุณจะได้มีโอกาสที่จะสละโสดนะคะ หรือมีโอกาสที่คุณจะได้เปิดใจให้กับใครสักคนหนึ่ง แต่ว่ามันอาจจะเป็นการที่ค่อยๆเก็บเล็กผสมน้อยเนาะ แล้วมันจะมีการเปลี่ยนแปลงแบบชัดเจนนะคะ มันเหมือนกับคุณได้เจอพลังงานของคนที่แบบ เออ คลิกกับเราแล้วใช่แล้วแหละ หรือว่าอาจจะเหมาะสมแล้ว คนที่คิดเหมือนกันเลือกกองสามเหมือนกันประมาณนี้ แต่ทีนี้ดูก่อนนะว่าความจริงจังจริงใจของคุณมันเต็มที่ไหม คือหนึ่งเหรียญที่ขึ้นมา โอกาสแล้วกันเนาะ โอกาสในเรื่องของคนคนนี้ที่เข้ามา อาจจะมีคู่แข่งเยอะก็ได้นะคะ หรือเขาคนนี้อาจจะเข้ามาในเวลาที่มันแบบไม่ได้เหมาะสมเท่าไหร่ มันก็เลยดูแบบว่าเฮ้ยมันจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงก่อนนะ การสละโสดมันคือเรามองว่าชัดเจนนะหกเดือนนี้คุณมีแนวโน้มสูงมากที่คุณจะได้สละโสด เพียงแต่ว่ามันจะสละโสดได้ช้าหรือเร็ว หรือจะสละโสดได้มากน้อยแค่ไหนดีแค่ไหน อันนี้ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ที่คุณเจออีกทีหนึ่ง คือมองว่าคู่แข่งเยอะนะคะ หรืออีกแง่หนึ่งก็คือในช่วงจังหวะที่คุณได้เจอคนคนนี้เขาก็อาจจะมีเรื่องของเขาเองเช่นกันนะอิทธิพลไพ่มันก็เลยยังมีเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้นที่อาจจะเป็นปัจจัยสำคัญในความสัมพันธ์นี้ของคุณนะคะอู้แนวโน้มมาดีขนาดนี้ ใครกันคะที่จะทำให้คุณสละโสดในหกเดือนนี้ เป็นคนที่แบบรักครอบครัวมากๆนะคะ มีอิทธิพลไพ่ The Star นะ ขออนุญาตไว้ริมๆนะคะ อ่า แล้วก็มีโอ้หกถ้วย โอเค คนคนนี้อาจจะเป็นเพื่อนเก่าสังคมเก่าหรือคนเก่าๆของคุณได้กลับมาเจอกันอีกครั้ง ซึ่งเขาเปลี่ยนไปแล้ว หรืออีกแง่หนึ่งก็คือคนคนนี้ทำให้คุณรู้สึกว่าเหมือนเจอกันแล้วแบบหุยเหมือนเรารู้จักกันมาตั้งแต่ชาติปางก่อน อารมณ์นี้เลย มันดูแบบเข้ากันได้ เขามีเสน่ห์มากๆ แล้วเขาก็รักครอบครัวมากๆเลย คนคนนี้เป็นคนที่ทำอะไรเพื่อส่วนรวม อาจจะเป็นคนที่รักสัตว์ก็ได้นะคะ หรือทำอาชีพอะไรที่เกี่ยวข้องกับการดูแลนะ เกี่ยวข้องกับเป็นทีมเวิร์กทีมงานหรือเป็นฝ่าย support นะคะทำงานที่ข้องเกี่ยวกับเรื่องของเด็กก็ได้โรงเรียน อารมณ์นี้นะคะ เกี่ยวข้องกับต่างประเทศก็ได้เช่นกัน เจอกันได้ยังไงอะคะคนคนนี้กับคุณ คือมีสองทางก็คืออาจจะมีคนแนะนำมานะคะ หรือเขาอาจจะมาเพื่อช่วยเหลือ ในเรื่องบางอย่างกับคุณก็ได้ ก็เลยทำให้ได้เออรู้จักกันหรือว่าได้ดูแลกัน ก็เลยก่อให้เกิดเป็นความรักอิทธิพล The Devil The Devil มันเหมือนกับคนคนนี้เขาเข้ามาเพื่อทำให้ความหวั่นใจอะในเรื่องความสัมพันธ์หรือความรักของคุณเองอะเปลี่ยนไป จากเดิมแล้วคุณอาจจะรู้สึกไม่มั่นใจเลยในการมีความรักความสัมพันธ์ใช่ป่ะ แต่คนคนนี้เข้ามาทำให้คุณรู้สึกแบบว่าเฮ้ย เฮ้ยมันดีอะการมีแฟนมันไม่ใช่เรื่องแย่ การมีอะไรที่แบบ challenge หน่อยท้าทายหน่อย มันไม่ใช่อะไรที่เราจะรับไม่ได้จัดการไม่ได้ เราลองดูได้ไหมเราขอลองดูหน่อยเถอะอารมณ์นี้นะ แล้วหกเดือนนี้คุณจะสละโสดได้แบบเต็มที่เลยไหมคะ ลองแอบดูซิแหมเพราะมันเป็นไพ่เราเมื่อกี้บอกแล้วว่ามันเป็นจังหวะเนาะของแต่ละแต่ละบุคคลแต่ละเรื่องราวของเพื่อนๆ แต่เราคิดว่านะคะ มันอาจจะไม่มีความสัมพันธ์ไหนที่ดีร้อยเปอร์เซ็นต์ถูกป่ะ ดังนั้นด้วยอิทธิพลไพ่ที่สื่อสารออกมาให้เราเห็นนะคะ เราเลยคิดว่าคุณจะคุมได้ หรือคุณจะรู้สึกว่าฉันกับเขาอยากปรับตัวเพื่อกันและกัน อยากดูแลอยากเอาใจใส่เพื่อกันและกัน แต่อิทธิพลสำคัญเลยก็คืออาจจะมีเรื่องที่เครียดคิดมาก หรืออาจจะมีบางอย่างในจิตใต้สำนึกของเราร้องร้องออกมาว่าเฮ้ยเธอระวังหน่อย เพราะอย่าลืมนะมันมีอิทธิพล The Devil ตรงนี้เนาะ แล้วความสัมพันธ์ที่จะทำให้คุณสละโสดได้มันเหมือนกับคนคนนี้ทำให้คุณคิดแล้วคิดอีกอะแต่สุดท้ายคุณก็เลือกเขาได้นะ ความสัมพันธ์ของคุณจะพัฒนาแบบไหนคะ พัฒนาแบบไหน ช่วงแรกอาจจะอีโก้ทั้งคู่เลย นะฟาดฟันควบคุมบงการโฟกัสเรื่องงานมากกว่า ความสัมพันธ์ของคุณก็เลยอาจจะเป็นการแบบคุยกันในระยะไกลๆ ไม่ได้เด่นในเรื่องของความโรแมนติก บอกแล้วว่ามันต้องค่อยๆเก็บเล็กผสมน้อย ค่อยๆเรียนรู้ ค่อยๆดูแล ค่อยๆปรับตัวกันไป แต่ในระยะยาวๆนะคะ เราคิดว่าต่างคนต่างอาจจะมี คือของเดือนนี้มีเกณฑ์สละโสดเนาะ แต่ต้องบอกก่อนว่าความสัมพันธ์ของคุณอะมันอาจจะมีตัวเลือกอื่น ทางเลือกอื่น หรือหนทางอื่นเข้ามาทำให้คุณต้องมา balance ว่าคุณจะเลือกอะไร มันมีตาชั่งเข้ามาให้เห็น คือคุณอาจจะเอาเหรียญเนี้ยมาใส่เข้าไปหรือเปล่า หรือคุณอาจจะใส่อีกด้านหนึ่งไปเลย มันอยู่ที่ balance ของเพื่อนๆในช่วงจังหวะนั้น และ balance นั้นก็คือเรื่องงาน หรืออีกอีกแง่หนึ่งตอนนั้นคุณอาจจะมีใครอีกคนหนึ่งเข้ามาก็ได้นะคะ มันมีคนสามคนที่เห็น เออ เราเลยคิดว่าถ้ากลับมาที่คำถามว่าหกเดือนนี้ มีโอกาสสละโสดไหม มี และอาจจะเป็นคนเก่าๆ เก่าๆนะ หรือคนที่คุณรู้สึกคุ้นเคยมาเนิ่นนาน แต่ถ้าถามว่าสละโสดแล้วเนี่ย มันจะไปต่อดีไหม อันเนี้ยอีกเรื่องหนึ่งนะคะ แต่คิดได้เลยค่ะว่าในหกเดือนนี้มีแนวโน้มที่คุณจะได้ สละโสดแน่นอนนะ ก็ขอคำทำนายจากไพ่หนึ่งใบให้กับเพื่อนๆที่เข้ามาเลือกกองนี้หน่อย อืม อะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดแหละเอมี่ เออไพ่บอก คือคุณอาจจะเจอคนที่แบบคลิกกับคุณเลยก็ได้ หรือเจอคนที่ทำให้มาตอกย้ำบาดแผลในอดีตของคุณเองก็ได้ แต่คนคนนี้ค่ะ เหมือนกับว่าพลังงานของ คนที่จะมาทำให้คุณสละโสดเนี่ย เขาจะเข้ามาเพื่อมอบหรือสอนอะไรบางอย่างกับคุณ คือต้องบอกนะว่าคุณอาจจะดูเหมือนกับว่าเอมี่มันดูไม่ดีเลยเปล่าอะแต่ด้วยทิศทางไพ่ค่ะ แบบว่าคือถ้าคุณเจอคนคนนี้จะทำให้คุณมองความสัมพันธ์ในอีกรูปแบบหนึ่ง แล้วก็อาจจะเป็นสิ่งที่คุณเลือกก็ได้นะคะ ว่าตอนแรกคุณอาจจะคาดหวังความรักแบบนี้ แต่พอคนคนนี้ที่ทำให้คุณได้สละโสด เขาอาจจะมาเปลี่ยนความคิดในเรื่องของความสัมพันธ์จากคุณไปได้นะ เออ คือ คือไพ่ก็ ไม่ได้บอกในระยะยาวแล้วกันเนาะ คือมันเป็นระยะที่เราถามไพ่ว่าหกเดือนนี้จะได้สละโสดไหม ซึ่งไพ่บอกว่าเออเธอได้สละโสด แต่ในระยะยาวอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆว่าจะจะไปต่อได้ไกลแค่ไหนนะคะ แล้วก็จะควบคุมจะ manage ได้มากน้อยเพียงใด เพราะว่า ด้วยอิทธิพลไพ่อะมันมันจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องต่างๆที่เกิดขึ้นของคุณน่ะ อันนั้นก็จะเป็นจุดที่อาจจะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณแตกต่างกันไปก็ได้นั่นเอง แต่กลับมาที่คำถามที่เราจะโฟกัสในคลิปวันนี้สำหรับเพื่อนๆกองที่สามก็คือ คุณมีแนวโน้มค่ะในหกเดือนนี้คุณมีโอกาสสูงมากๆที่คุณจะได้สละโสดแล้วก็จะมีโอกาสที่จะได้เรียนรู้นะคะแล้วก็ สะสมประสบการณ์ในความสัมพันธ์กับใครสักคนหนึ่งแบบจริงจังและมั่นคงมากๆ ยังไงถ้าคุณเจอคนคนนั้นแล้วกลับมาคอมเมนต์บอก Emmies Horo กันนิดหนึ่งนะ เป็นการเก็บสถิติไปด้วยกัน เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆกองที่สามทุกท่านด้วย สวัสดีค่ะ และนี่ก็คือสามกองไพ่ที่เพื่อนๆได้เลือกกันไปเสร็จเรียบร้อยแล้วไม่รู้ว่าใครเลือกกองไหนกันบ้างอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันด้านล่างนะคะ ไฟหนึ่งช่องทางการติดตามกันผ่านทาง Instagram Emmies Horo ด้วยเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ